พี่น้องเห็นป้ายนี้ไหมครับป้ายสถานีกลางบางซื่อที่เคยเป็นประเด็นร้อนแรงในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเพราะการรถไฟได้จ้างบริษัทหนึ่งในการแบบชี้เฉพาะเจาะจงในราคา33ล้านบาทคือทุกคนมีความรู้สึกรับไม่ได้เพราะว่าหนึ่งทำไมแพงจังแล้วทำไมเร่งรีบในการประมูลไม่มีการแข่งขันนี่คือสิ่งปัญหาที่สังคมโซเชียลมีเดียและประชาชนออกมาต่อสู้ล่าสุดเมื่อวานนี้มีการเผยแพร่เอกสารนี่คือเอกสารของการรถไฟนะฮะต้องการจะยืนยันว่าขอระงับการ รื้อย้ายการจัดหาและติดตั้งงานก่อสร้างปรับปรุงป้ายสถานีกลางบางซื่อผมถึงจะมาย้ำว่านี่คือชัยชนะของประชาชนครับพี่น้อง ชัยชนะที่พี่น้องประชาชนทุกฝ่ายมาช่วยกัน เวลามาถึงตรงนี้แล้ว ผมอยากจะบอกกับพี่น้องว่าเรามีภารกิจร่วมกันอีกหนึ่งงานครับนั่นคือการประมูลดาวเทียมสิทธิในวงโคจรดาวเทียม ที่จะเปิดประมูลวันที่15มกราคมที่จะถึงนี้เหลือระยะเวลาอีกไม่กี่วันและสิ่งเหล่านี้เองผู้แทนกสทช.ออกมาพูดกับประชาชนผมว่าพูดไม่เคลียร์ พูดไม่ชัดเจน พูดภาษาชาวบ้านคือพูดไม่ครอบคลุมทั้งหมด และพูดไม่ถูกเขาพยายามสื่อสารว่าสิทธิในวงโคจรดาวเทียมถ้าพูดภาษาให้ชัดเจนคือกิจการดาวเทียมเนี่ยควรจะเปิดแข่งขันเสรี เพราะเป็นกิจการโทรคมนาคมวงโคจรและดาวเทียมในอวกาศมันคือการผูกขาดโดยธรรมชาติ คุณจะไปแข่งขันเสรีไม่ได้เพราะนั้นมันอยู่ในอวกาศมันเป็นเรื่องข้อตกลงระหว่างรัฐต่อรัฐและทุกอย่างมันเป็นการผูกขาดโดยธรรมชาติดังนั้นเมื่อเกิดการผูกขาดโดยธรรมชาติรัฐต้องดำเนินการเองแต่ปรากฏว่าวันนี้กสทช.ให้เอกชนดำเนินการและยกให้รัฐบางส่วนใช้ที่เหลือกลายเป็นการผูกขาดของเอกชนผลประโยชน์ของดาวเทียมมหาศาลเขาเปิดประมูลวงโคจรหนึ่งประมาณ300กว่าล้านผมเข้าใจว่าน่าจะมีการประมูลสัก2ตำแหน่งสิทธิวงโคจรแต่สิทธินี้อยู่20ปีครับพี่น้องเท่ากับว่ากสทช.เปิดประมูลหลักร้อยล้านแต่ผลประโยชน์มันหลายแสนล้านพี่น้องสัญลักษณ์นี้คือชัยชนะของประชาชนถ้าพี่น้องช่วยกันรณรงค์ช่วยกันแสดงออกในการปกป้องผมเชื่อว่าอินเทอร์เน็ตจะราคาถูกลงแน่นอนและอินเทอร์เน็ตจะกระจายครอบคลุมไปยังทุกภูมิภาคของประเทศย้ำนะครับดาวเทียมไม่ใช่การแข่งขันเสรีดาวเทียมคือการผูกขาดโดยธรรมชาติและมันหมายถึงสาธารณูปโภคและความมั่นคงการจารกรรมที่เป็นปัญหาของประเทศด้วยรัฐจะต้องดำเนินการเองขอประชาสัมพันธ์นะครับว่าวันที่13วันศุกร์ที่จะถึงนี้ทางสหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจแห่งประเทศไทยร่วมกับสหภาพแรงงานของNT หลายภาคส่วน จะไปรวมตัวกันอีกครั้งหนึ่ง ที่บริเวณกสทช.วันที่13นี้เวลา 10 โมงเช้าเราช่วยกันปกป้องผลประโยชน์ดาวเทียมนะฮะโดยเอาสัญลักษณ์ชัยชนะของประชาชนที่สถานีกลางบางซื่อเป็นหลักครับพี่น้องครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดกิจกรรมดีๆ ของพวกเราไทยภักดี